ถนน เขื่อนหนองทุ่งทอง หมู่ที่ ห้าตำบลเขาตอกอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปรับปรุงใหม่ขยายช่องทางจราจรเพิ่มอีกหนึ่งช่อง งบประมาณสนับสนุนทำโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซาครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเขาตอกกับ พี่น้องหมู่ที่ห้าตำบลเขาตอกครับรวมถึง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยทรัพยากรน้ำบาดาลทรัพยากรน้ำภาคสิบนะครับ วันนี้มาปล่อยปลา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ วันนี้กิจกรรมปล่อยปลาได้ ปล่อยปลาตะเพียน ขาวนะครับจำนวนหนึ่งแสนตัว ที่อ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งทอง หมู่ที่ห้าตำบลเขาตอกอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็จะเป็น น้ำเพื่อการเกษตรแล้วก็เป็นแหล่งอาหารของพี่น้องประชาชนบริเวณแถวนี้นะครับการปล่อยปลาในครั้งนี้ก็จะเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับต่อไป เมื่อปลาตะเพียนที่เราปล่อยเจริญเติบโตก็สามารถนำจับไปจำหน่ายหรือทำอาหารได้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวเขาตอกนะครับได้ช่วยกันดูแล แหล่งน้ำแห่งนี้ให้อยู่ตลอดไปครับขอบคุณครับ
เลยค่ะ
สาม
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีการปล่อยปลานะครับโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเขาตอกนะครับนำโดยท่านณรงค์ศักดิ์วรงค์พงษ์ธรครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาตอกนะครับร่วมกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับพร้อมกับทั้งนายอำเภอเคียนซานะครับท่านสันติบุญรอดนะครับวันนี้มาปล่อยปลานะครับที่อ่างเก็บน้ำหนองทุ่งทองนะครับร่วมกับทรัพยากรน้ำ สิบของสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในตำบลเขาตอกนะครับวันนี้ร่วมปล่อยปลาที่นี่นะครับเป็นเขตอนุรักษ์สัตว์น้ำหนองทุ่งทองครับ
สวัสดีครับครับวันนี้พวกเราวันมาปล่อยปลาครับวันนี้เราปล่อยปลาทั้งหมดห้าหมื่นตัวครับตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเขตอภัยทานนะครับ นี่ครับมองไปได้เลยนะครับ
เลยค่ะ
นี่มันขึ้นมาอยู่นี่พี่นี่มัน
มันเมา